เรื่องบ้านเช่าติดหลอน คู่รักหนุ่มสาวตัดสินใจย้ายมาอยู่บ้านเช่าเก่าๆในเมืองเล็กๆ เพราะค่าเช่าที่ถูกกว่าปกติ แม้ว่าบ้านจะดูโทรมไปบ้าง แต่พวกเขาคิดว่าเป็นโอกาสดีที่จะเริ่มชีวิตใหม่ แต่ในคืนแรก ทั้งคู่ได้ยินเสียงเคาะประตูในช่วงกลางดึก พอเปิดออกไปก็ไม่พบใคร พวกเขาคิดว่าอาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือเสียงลมพัด ไม่กี่วันต่อมา ผู้หญิงในคู่รักเริ่มสังเกตเห็นเงาแปลกๆในกระจกของบ้าน มันไม่ใช่เงาของเธอหรือแฟนของเธอ บางครั้งเงานั้นก็เคลื่อนไหวเอง เธอพยายามจะบอกแฟน แต่เขากลับคิดว่าเธอแค่เหนื่อยเกินไปจากการย้ายบ้าน จนกระทั่งเขาเองเริ่มรู้สึกถึงอากาศเย็นเฉียบและได้ยินเสียงแปลกๆในห้องนอน ทั้งคู่เริ่มขุดค้นประวัติของบ้านและพบว่ามีการเสียชีวิตอย่างลึกลับของผู้เช่าคนก่อนที่หายตัวไปโดยไม่มีใครพบศพ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าผู้เช่าทุกคนก่อนหน้านี้ล้วนต้องย้ายออกไปในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน เพราะเจอเหตุการณ์แปลกๆ ทั้งคู่เริ่มเห็นเงาของผู้หญิงที่หายตัวไปเดินผ่านหน้าต่างและสะท้อนในกระจกอย่างชัดเจน หลังจากเผชิญกับเหตุการณ์หลอนติดต่อกันหลายคืน ทั้งคู่ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป พวกเขาตัดสินใจเก็บของและหนีออกจากบ้านในทันที